แต่ว่าตอนที่อยู่เหมือนเป็นฝันต่อเนื่องอ่ะ
ครับ
คือว่า มีดอกมะลิอยู่เต็มนี้แล้วเราก็เอาดอกมะลิไปถวายท่าน
อ๋อครับ
ไปถวายที่นิ้วชี้ที่ชี้มาหาที่ศาล
ที่มานิ้วหนึ่ง
ชี้มานิ้วหนึ่ง ก็โดน27ด้วย
อ๋อนั่นน่ะ
มี 2772
อ๋อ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 
ครับ
บ้านเลขที่ 19
โดนว่าเลขที่เลย แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชนะครับมาตามความฝันของช่างจรวดนะครับช่างจรวดบอกว่างวดนี้ฝันดีมากๆนะครับ FC ฝันดีมากๆเลยเดี๋ยว ไปตามความฝันของช่างจรวดกันว่างวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับไปเข้าไปหาช่างจรวดกันไปกันเลย สวัสดีครับช่างจรวด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ช่างจรวดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับวันนี้เรามาตามตัวเลขกันเนาะ
ก็ ครับอันนี้เป็นคลิปที่สองเนาะ
กับช่างจรวด
ครับคลิปที่สอง
นะครับ ซึ่งคลิปแรกนั้น
เป็นเลขฟัน
เราเล่าความฝัน สักนิดหนึ่งครับพอสังเขป
ได้
ครับ
คลิปแรกก็ หลังวันหวยออก มัน 2-3 วันแหละ
ครับ
ฝันอยู่ๆว่ามีเทวดามา โปรยเป็นดอกมะลิ
อ๋อครับ
ครับแล้วผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วโปรยเป็นดอกมะลิโปรย3 ครั้ง ครับโปรย3 ครั้งก็โปรยครั้งแรกเป็น3แล้วดอกมะลิก็ อยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วโปรยครั้งที่2ก็เป็น
ครับ
ครับ
4โปรยครั้งที่3ก็เป็น2
อืม
ครับเป็นเลขความฝันครั้งแรก
ครับ
ครับ
ประมาณว่าเทวดาอาจจะ มาอะไรละโปรยเพื่อสร้างฐานอะไรเนาะ
โปรย สร้าง ใช่ครับ
ท่านอาจจะรับรู้แล้วก็
รับรู้มาเหมือนมาอวยพรอะไรสักอย่าง
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
นะครับ
แล้วก็อีก3 วันต่อมาก็ ฝัน
ครับ
ว่ามีเทพทันใจมาชี้นิ้วตรงนี้
อ๋อเลขเมื่อกี้โชว์ตัวไหนนะ
เทพทันใจ
เทพทันใจครับ
ไม่เลขไอ้คลิปแรกอะไหม
คลิปแรกอันนี้342ครับ
คลิปแรกคลิปแรกได้342
คลิปแรกคือ
ครับ
342แล้วก็
ครับ
52
52อันนี้คือเป็นฝันต่องวด
ครับ ฝันตรงงวด
ฝันว่าเทวดามาโปรยดอกไม้
ก็โปรยดอกไม้เป็นตัวเลข
ครับ
แล้วก็เป็นตัวเลขเลย
เป็นครับเป็นโปรยดอกมะลิ
อืม
โปรยดอกมะลิตัวนี้แล้วก็เป็นตัวเลข
ครับ
ครับ
ครับแต่ได้โปรยได้เลข342
342
แต่เลขนี้ก็เลยเป็นเหมือน
เดี๋ยวเอาความฝันที่สองอารมณ์
5นิ้ว ครับ
เดี๋ยวความฝันเนาะความฝันที่ คลิปแรกและความฝันคลิปแรกได้342
ครับ
แต่ความฝันความครั้งที่สองฝันว่าอย่างไรบ้าง
วันที่2ประมาณอีก3 วัน
อีก3 วันเนาะฝันอีกที่หนึ่ง
ปกติจะครับ วันที่1ว่าอยู่ๆแล้วมีเทพทันใจมาชี้นิ้วตรงนี้
อ๋อ
อยู่ๆแล้ว มันท่านมาแล้วก็ชี้นิ้ว
ครับ
แล้วผมก็เหมือนจะได้จะตกใจอ่ะ
อืม
แต่ว่าตอนที่อยู่เหมือนเป็นฝันต่อเนื่องอ่ะ
ครับ
คือว่า มีดอกมะลิอยู่เต็มนี้แล้วเราก็เอาดอกมะลิไปถวายท่าน
อ๋อครับ
ไปถวายที่นิ้วชี้ที่ชี้มาหาที่ศาล
ครับ
ครับ ก็เลยฝันครั้งที่2ฝันว่าเทพทันใจ ครับ
เทพทันใจมาหาครั้งที่สอง
เทพครั้งที่สอง มาชี้นิ้วที่องค์ปู่
อืม มาชี้ตรงปู่องค์ปู่เลย
ครับ ก็เลยได้ชอบเลขเพราะชี้ก็หนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
นิ้วหนึ่ง
ครับ
ถ้าเหลือเก้าก็เท่ากับเหลือ9 นิ้ว ก็เท่ากับผมชอบ91
ครับ อืม
เป็นเลขความฝันครับ
เรื่องของ อะไรนะทันใจ
เทพทันใจครับ
เทพทันใจ
ครับ
มากี่องค์ครับเทพ
อ๋อ
มาองค์เดียวเทพทันใจมาองค์เดียวเหมือน
อืม
มายืนชี้ที่ศาลนี่แหละ
ครับ
อืม
ครับมาเหมือนชี้มาบอกเลข
อืม
ชี้ที่ศาลครับ
ครับ
แล้วก็ <laughs> ไม่ฝันอีกคือฝันแค่3 ครั้ง
ฝันสามครั้ง
ครับไม่เล่นพอเมื่อคืนนะฝันรอบหนึ่งฝันว่าได้จับปลา
ครับ
ครับ
อ๋อ
จับปลา ได้4 ตัว
ปลาสี่ตัว
ครับ
อ๋อ
ก็เลยได้เลขนี้มาอันนี้เป็น
ครับเรียกจับปลา
จับมือ5เนาะจับปลาเลข4
ครับ ครับ
ก็เลยชอบเลขเนี่ยได้แค่นี้
เอาไอ้เมื่อกี้นี่คือ
อืม
ที่ว่าเทพทันใจมาชี้นี่คือชี้มานิ้วหนึ่ง
ชี้มานิ้วหนึ่ง ครับ
แล้ว มันโดนเลขอะไรในศาลไหม
ก็โดน27ด้วย
อ๋อ
มี 2772
นั่นน่ะ อ๋อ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 
ครับ
บ้านเลขที่ 19
โดนว่าเลขที่เลยเทพก็หนึ่ง
บ้านเลขที่ ครับ
ชี้ก็ มันเป็นเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ไม่
ไม่มัน10 นิ้ว
นิ้ว 10 นิ้วพอชี้หนึ่งก็เหลือ9
10 นิ้วเออ ครับอ๋อ
ก็ตีเป็น91ก็ตรงกับเลขศาล
91 ตรงกับเลขศาลเลย
ครับ ครับทีนี้วันที่สร้างศาลก็คือ
27
ครับ
27ก็เลยชอบเลข72
อ๋อที่มี 72อยู่ด้วยนะ
อืม ครับ
72อยู่ด้วยครับมันมีเลขมีที่มา
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
เลขมีที่มา
ครับ
ครับ
ชี้อาจจะคิดว่าน่าจะชี้มาตรงบ้านเลขที่
ชี้มาตรงนี้อาจจะชี้บ้านเลขที่แล้วก็ชี้ตรงวันที่สร้าง
ครับ
หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเทพทันใจชอบดอกมะลิหรือเปล่า
อืม ครับ
ผมก็เลยเอาดอกมะลิที่เทวดามาโปรยทานครั้งแรก
ครับ
อืม
ฝันคนละวันแต่ว่าเป็นฝันต่อเนื่อง
ครับ
หยิบดอกมะลิตรงนี้ไปถวายไอ้ใส่มือตรงนิ้วตรงคลองนี้เป็นดอกมะลิเป็นพวง
ครับ
มันก็เลยเอ๊ะท่านอาจจะมาให้เลขให้อะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
ครับ
นี่เป็นความฝันเป็นวิจารณญาณ
ครับ
แล้วพออีก ความฝันโค้งสุดท้ายก็คือได้จับปลา
ได้จับปลา
อืม
ครับ
ปลาเป็นปลาอะไรครับ
นะครับปลาช่อน
ปลาช่อน
ครับ
ปลาช่อน4ตัว
ครับปลาช่อน4 ตัว แต่มือ5 นิ้วได้จับผมก็เลยตี
ก็อ๋อก็เลยได้สามตัวเลย
ครับ ครับได้3 ตัว
เป็นอะไรเป็นห้า
เป็น584
584
ครับชอบเลขนี้
อ๋อชอบ
584 หรือว่าจับ784อย่างนี้ได้ไหม
ก็ได้เนาะ
ไม่ได้เหมือนกันแต่ผมก็ตีไม่เป็น
อืม
ครับ
แต่ช่างจรวดนี่ก็คือถูกมาหลายงวดใช่ไหมครับถูกไม่กี่
ก็ถูกครับงวดที่แล้วก็ถูกอยู่
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วบอกว่า98ตรงๆใช่ไหม
ครับ
อืม
นั้นเป็นเลขสีแดงๆอยู่หลังเต่า
ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วตอนนั้นวันที่14
ไอ้นี้ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่า
อืม
ฝันแรกนั่น
เทวดา
เทวดา
โปรย
มาโปรยดอกไม้
ครับ
พอมาฝันที่สองก็คือ
เทพทันใจมาชี้นิ้ว
เทพ มาชี้มาที่ศาล
ชี้ที่ศาลเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าตรงกับเลขอะไรมั่ง
กับเลขอะไรผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้นั่นแหละมันทำให้เราแบบไม่รู้
ก็ เลขที่หน้าศาลมันมี 1925แล้วก็
ห้า ใช่
27ไอ้0866นั่นก็คงไม่เอา
ไม่เอามันแต่เรา
ในความคิดของช่าง
ใช่แต่คนอื่นอาจจะชอบไม่ได้แต่ผมไม่ชอบ ผมชอบเลข91กับ27
ครับ
ครับ
ทีนี้มาครั้งที่สาม
ก็
คือมาฝัน
ฝัน
อาจจะไม่ตีเป็นตัวเลขหรือจะตีก็ได้
มันอาจจะผมไม่ตี ครับผมไม่ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้
เพราะว่ามันประมาณว่าเราฝันแล้วก็มาย้ำความฝันว่า
เยอะแล้ว ฝัน ครับ
อืม
ให้เราได้มาจับปลาเนาะ
ใช่
ครับ
อาจจะว่าเลขมันอยู่แล้ว
อาจจะมีโชค เลขใช่หมื่นเลขอยู่แล้ว ครับ
แต่ก็มันก็ประมาทไม่ได้เนาะ
ประมาทไม่ได้ครับ
นะครับ เป็นเกี่ยวกับตัวเลข
เกี่ยวกับตัวเลข ครับก็คือเหมือนผมจะสร้างองค์ปู่เนาะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหน เป็นแนวทางของลอตเตอรี่2
อืม
ครับ
ตัวเลขท้าย2ตัวก็เลขท้าย3ตัว เพราะว่าเลขท้าย3ตัวมี2ครั้ง
ครับ
ผมก็เลย <laughs> ท้าย3ตัวมี2ครั้ง
โชว์อีกรอบหนึ่งครับ
นี่ครับ
อืม
ท่านผู้ชมก็ใส่ไว้เด้อนะครับ
ครับ
ก็เป็นตัวเลขของช่างจรวดอาจจะมีโค้งสุดท้ายอีกไหม
ไม่มีครับหมดแล้ว
ก็ไม่แน่นะเหลืออีกหลายวันเนาะ
ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางของช่างจรวด ก็ว่ากันไปเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
ผ่านครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทาง
เพียงแนวทางรัฐบาล
ทำไมต้องเขียนว่าเลขเทวดาอ๋อเป็นเลขเทวดาบอกนี่ใช่ไหม
เลขครั้งแรกคือเทวดา
เทพทันใจ
เลข
อ๋อเลขเทพ
ครับ
เท
เลขเทวดาก็คือฝันครั้งแรกอะเทวดามาบอกเลข
ครับ
ไม่ได้บอกจะโปรยดอกไม้
โปรยออกมาแต่โปรย
แต่เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข
อ๋อ
ครับ
อืม
ครับอันนี้เผื่อเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะเพราะมันมีสองครั้ง
ครับผม ครับ
นี่อาจจะเป็นเลขท้าย2ตัว
อืม
ลอตเตอรี่ไทยเท่านั้นบางทีก็ที่ผมพูดว่า
สวย
อย่าเพิ่งปฏิเสธเลขนี้เพราะ เกิดเลขออกก็ท่านเสียโอกาสเนาะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อให้ไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วค่อยซื้อครับ
ครับ อืม
ก่อนที่จะลงทุนก็
ครับ
ลงทุนครับ
เงินเป็นของท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ผมหรือว่าของช่างไปซื้อเอาเงินไปให้ซื้อเนาะ
ครับ ใช่ คือให้เป็นรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่ได้นำเลขขนาดนั้นนี่เป็นลอตเตอรี่อย่างเดียว
ครับ ครับผมครับ
ลอตเตอรี่ครับผม
ครับครับเป็นแนวทาง
ก็เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผม
อืม
ได้
ก็มีหลายท่านก็โทรมีท่านหนึ่งเราโทรไปหาแอดนะครับขอเบอร์ของช่างจรวด
ครับ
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 นะครับก็เป็นเบอร์นี้นะครับแล้วก็ ช่างจรวดมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชม FC
อ๋อ
บ้างครับ
วัน
วันที่ 7วัน7ก็คือวันร่วมสร้างองค์ปู่
ที่จะตั้ง ครับ
ครับก็จะมีพิธีการ ของเส้นไหว้
อืม
ครับก็จะเริ่มสร้างวันที่7 ซึ่งเป็นวันเกิดครับใคร
ครับ
อ๋อ
ที่อยากมาร่วมสร้างก็มาได้
เวลาเท่าไหร่
เวลาประมาณ9 นาฬิกาขึ้นไปถึง ประมาณเที่ยง ครับ
อ๋อครับ
จะเป็นพิธีการสร้าง
ตอนเย็นได้ข่าวว่ามีภาพยนตร์
ใช่ใช่มามันจะสมโภชนิดหน่อยมัน เป็นงานเทฐาน
ครับท่านใดที่ไม่สามารถมาได้แต่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างก็
อืม
ติดต่อได้
ติดต่อกับช่างจรวดเนาะ
ครับผม
ครับ
ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ไปเมื่อกี้
ครับ
ครับ
นะครับ
098
เบอร์โทรก็ 098
121
121
5055
5055 นะครับคุณผู้ชม
ครับ 5055 ใครที่มีจิตศรัทธาสายยานพญานาคเนาะ
ครับ
ครับ
ผมคือนับถือท่านแล้วก็ศรัทธาท่านขอเรื่องการงาน
ครับ
อืม
สุขภาพ
ครับ
ครับ
โชคลาภก็แล้วแต่บุญแต่ละคนเนาะ
ครับ
ครับผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหน
อืม
ครับเพื่อความสบายใจทั้ง สองฝ่ายเนาะ
ครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนก็คือที่คือเรามีจิตศรัทธาสายพญานาคอยู่แล้ว
ครับ
ก็พยายามที่จะสร้างท่านให้เกิดความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเผื่อใครกราบมากราบไหว้ขอพร
ครับ
การงานอย่างผมในงานเข้าตอนนี้โอ้ทำ
ครับ
ทำไม่
ครับ
ไม่ไหวครับ
บานไม่ไหว เพราะว่า
คือ
อืม
เรามานับถือ
นับถือแล้วเงินก็เข้าดีครับ
เลข
อืม
ก็ถูกหวยบ่อย
ก็ถูกลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่บ่อย
ครับ
เขาก็พอได้ไม่เยอะตามกำลังบุญของเรา
อันนี้เป็น ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็อย่าเพิ่งเชื่อให้ไตร่ตรองไว้ก่อนแล้ว
ครับผม ครับ
ครับ
ก็เชื่อ
ผมครับเดี๋ยวครับ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณสำหรับแนวทาง
ก็ใช่ครับ
ช่างจรวด
ของช่างจรวดเนาะ
อ่ะ
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งว่าเลขที่ชอบเลยลองชี้ให้หน่อยว่าชอบเลย
นะครับ
คือเลข91กับ72
กับเลขเทพทันใจชี้นิ้ว
เทพทันใจชี้นิ้ว
ครับ
ครับ
เลข
91กับ72
ครับหรือท่านชอบเลขอื่นเราก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ครับ
ครับเป็นแนวทางเท่านั้น
เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ครับ ก็เอาตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะขอบคุณช่างจรวด
พิจารณญาณเนาะ
ครับผมครับ
หลายขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณช่างจร
นะครับผม
วดมากๆครับผมครับ
ผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ